อยู่สารคามครับ พอดีมาเลี้ยงขอบคุณทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเลี้ยงปิดฤดูกาลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเช้ามากก็เลยสิมาใส่บาตรเฮ็ดบุญหายายสวย ครับมาใส่บาตรที่นี่ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าโครงสร้างพระอุโบสถที่เขาได้วางศิลาฤกษ์ไปในช่วงเปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ เป็นโบสถ์สมปรารถนาโบสถ์หลังแรก ของวัดสว่างมงคล แต่ละวัดสิมี โบสถ์ใดเพียงหลังเดียวนะฮะแต่ว่าบางวัดที่เพิ่นเป็นวัดมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาเนี่ยเพิ่นเพิ่นกะ เฮ็ดสร้างแล้วก็บูรณะ แต่ว่า บ้านโนนสะแบงวัดสว่างมงคลเนี่ย เพิ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดอย่างถูกต้องเมื่อเดือนที่ผ่านมาครับ นะฮะซึ่งซึ่งพระอุโบสถเขาได้วางศิลาฤกษ์ไปก็มีการก่อสร้าง รายได้หรือปัจจัยที่พี่น้องซอยมาในเบื้องต้นจัดงานเทื่อแรกนั้นน่าสิได้ประมาณล้านกว่าบาทนะครับก็มาได้โครงสร้าง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ช่วงนี้ก็ได้หยุดชะงักไว้เพราะว่างบประมาณเหมิด เพราะว่างบประมาณเหมิดก็คือว่าแบบ มีมีโอกาส เป็นงานบุญงานประเภทนี้สิจัดงานขึ้นก็จังสิให้พี่น้องซอยระดมทุนจริงๆกันพี่น้องแบบ อยากมาเป็นเจ้าภาพสามารถติดต่อทางวัดได้นะครับมามาทำบุญกับทางวัดหรือติดตามทางเพจวัดสว่างมงคล นะฮะสะสมบุญมือละเล็กมือละน้อยมือละร้อยมือละห้าสิบคือจังผมคือกัน ผมก็หยอดกระปุกไว้คือกันอันนี้ผมผมกับแอนเนี่ยเป็นหลักในการสั่งสั่งพระอุโบสถนี่หนึ่งล้านบาทเพื่อเฮ็ดบุญหายายสวยแล้วก็ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษนะครับ ตั้งตนให้ทั้งวัด หนึ่งล้านบาท แล้วก็ พาพี่น้องจัดงานการกุศลนะครับผ่านมาแล้วเทื่อนึงก็คือวางศิลาฤกษ์ก็ได้เงินมาล้านกว่าบาทก็ได้พัฒนาที่ดินแต่ก่อนนี่เป็น เป็นสระนะครับเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ถ้าถมดินนี่พัฒนาที่นี่ก็ใส่เงินเป็นล้านผู้ใดครับ นะฮะ สมัยนั้นตั้งแต่พระอาจารย์พระมหาเพิ่นมาใหม่นี่ผมกะ ผมกะซื้อที่ดินในส่วนนี้ก็คือเป็นที่ดินที่ที่ซื้อใหม่เพราะว่าเขาจัดตั้งวัดในที่ดินแปลงนี้ แปลงเดิมนะครับที่เป็นวัดอยู่อยู่มาแต่เก่าเนี่ยมันเป็นที่สาธารณะมันมันบ่สามารถขึ้นทะเบียนเป็นวัดหรือว่าจัดตั้งวัดได้นะครับก็เลยมาซื้อที่ใหม่ประมาณสี่ไร่นะครับเพื่อเพื่อไปขอขึ้นทะเบียนวัดนะครับก็ดำเนินเรื่องมากันเป็นปีสองปีนะฮะก็ก็พึ่งพานนะครับก็ได้มาสร้างพระอุโบสถก็อยากให้พี่น้องได้มามาสร้างซอยกันแปด มิถุนายนที่จะฮอดมืออื่นมือฮื้อเนี่ยผมสิปิดฤดูกาลนะครับแต่ปีนี้มันมันภารกิจหรือเอ่อ กิจกรรมมันหลายอย่างผมก็เลยบ่ได้จัดผ้าป่าแต่ก็สิเปิดรับบริจาคให้พี่น้องได้ซอยสร้างนำกันก็ ร่วมทำบุญได้แบบบ่จำกัดเด้อครับคนละห้าคนละสิบทุกบาททุกสตางค์นี่ผมเอามาสร้างอันนี้เป็นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนนะครับผมก็อยากเฮ็ดอยากพัฒนานะฮะโดยเฉพาะวัดเฮาเนี่ยสร้างวัดสร้างว่าสร้างศาสนาผมเนี่ยเป็นเด็กวัดอยู่วัดนี้มาก่อนผมก็เลยอยากเฮ็ดเริ่มต้นตั้งแต่ซื้อที่ดินสร้างวัด แล้วก็มาสร้างพระอุโบสถนะครับซึ่งเฮาก็บ่ได้แม่นว่าสิสร้างใหญ่โตมากมายดอกครับก็สร้างเพื่อเพื่อการใช้งาน นะครับผม พอดีพระมหาเพิ่นเพิ่นมาพอดี นมัสการครับ โยมมาเลี้ยงลูกน้องก็เลยได้มาวัด ว่าสิมานี่ล่ะ
<laughs> โดนๆสิได้มามีแต่ออกงาน
มีแต่ออกงานนี่นี่มีแต่ต่างจังหวัดไกลพร้อม
<laughs> เด้อ อืม
อันนี้ตอนนี้หยุดบ่ครับ
หยุดเพราะว่างบเบิด <laughs>
อืม
ก็ดีอยู่ว่าเราได้สร้างที่ สร้างบ้านเรา
เพิ่นเข้าใจ
แม่นแล้วก็เข้าใจวัดเข้าใจ การอ่าเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดศาลาจั่งซี้เพิ่นมีประสบการณ์หลาย ก็เลยอุ่นใจ
ครับ
ว่า อ่าเวลาเราสิเฮ็ดอิหยังเนี่ยคือเป็นที่ปรึกษาได้ดีแล้วก็เพิ่นก็แนะนำดีนำว่า
อืม
คือคันวัดพร้อมก็จั่งเฮ็ดต่อ
ครับ
ก็เฮ็ดคือคือบ่ได้กำหนดว่าต้องจักงวดจักงวดซี้แหมมีก็จั่งเฮ็ด <laughs> แม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เข้าใจเนาะคันเพิ่นเฮ็ดงานแนวหมู่นี้
แม่น
มันก็บ่สามารถแนวแนวว่ามันเป็นเงินสาธารณะเงินบุญเนาะมันก็บ่แม่นว่าสิไปบังคับให้ผู้ใดมาซอยเฮาได้เฮามีเงินเฮาก็จังจังได้สร้างก็ค่อยๆเฮ็ดไป ตอนตอนนี้โครงสร้าง ในส่วนของรากฐานนี่ก็คือได้ได้เสาได้ได้ฐาน นะฮะ
จริงๆสิบอกว่า งบประมาณชุดแรกนี่ล้านห้านี่คือมีเสาเสาเข็มเสาเข็มหกสิบสองต้น
ครับ ครับ
แล้วก็ มาเทคาน ฐานนี่ฐานโบสถ์เนี่ย แล้วก็ขึ้นไป พื้นโบสถ์สิได้แค่นี้เด้
ครับ
ได้ฮอดแค่พื้นนี่ อันเสานี่คือขอเพิ่นเด้
ขอให้เพิ่น
แม่นเพิ่นก็
เฮ็ดให้ก่อน
แม่นเพิ่นก็เลยว่าเอ้า เดี๋ยวเฮ็ดให้ คือจริงๆเฮาสิบ่ได้เลยแต่ว่าคุยกัน
ครับ ครับ
นี่แหละคือคือเพิ่นก็เป็นสายบุญอยู่แล้วเฮ็ดบุญกับวัดกับบ้านอยู่แล้วเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้ยี่สิบสองต้นนี่แหละเสาโบสถ์ยี่สิบสองต้น
ครับ
ก็เลยได้เป็นเสาขึ้นมาได้เป็นรูปเป็นร่าง ต่อไปคันมีงบเข้ามามีโยมบริจาคมีเจ้าภาพเข้ามาจั่งสิได้ เป็นคานเป็นหลังคาขึ้นไป
ครับ
คันมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วจั่งสิได้ขอวิสุงคามไว้
แต่ตอนนี้อ่าใบ
เวลา
เอกสารวัดนี่คือเรียบร้อยแม่นบ่ครับเป็นวัดอย่างถูกต้อง
เป็นวัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เมื่อวานก็พากรรมการพาไวยาวัจกรไปเปิดเปิดบัญชีไว้
เปิดบัญชีวัด
ใน เป็นบัญชีวัดที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
เป็นวัดสว่างมงคลแล้วบัดนี้ อ่าต่อไปหลังจากสัปดาห์หน้าตอนแรกนึกว่าสิได้ให้ท่านปิดวงหมายถึงว่าอ่าอีโดเนชั่นเกี่ยวกับลดหย่อนภาษี
อืมนี่สิสิได้เปิด เออผมผมก็ยังว่าอยู่
ผู้ใดเฮ็ดบุญแล้วอยากลดหย่อนภาษีก็คือหลังปิดหมอลำอ่าหลังหลังปิดวงเนี่ย
ประมาณสัปดาห์หน้าเด้อพี่น้องนะครับ
อ่าประมาณสัปดาห์หน้าคือตอนนี้เขาเอาเข้าระบบอยู่
ครับ
มันก็สิประมาณวันจันทร์ก็สิได้ไปเฮ็ด
ทั้งทั้งวัดไปเปิดบัญชีวัดแล้วนะครับเพื่อเพื่อที่สิให้พี่น้องได้ได้ร่วมทำบุญแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นมันบ่สามารถเป็นบัญชี ใส่ซื้อบัญชีว่าวัดสว่างมงคลบ่ได้เพราะว่าวัดยังบ่ทันได้ถูกต้องเป็นที่พักสงฆ์ก็ต้องใส่กรรมการสามคนไปเปิดรวมกันเวลาจัดงานหรือว่าเวลาที่สิ
อืม
จัดการในส่วนของบัญชีวัดนะครับเป็นเป็นต้องมีกรรมการสามคนแต่ต่อไปนี้นะครับก็คือเป็นวัดสว่างมงคลเพิ่นก็สิมี แต่งตั้งกรรมการวัด แม่นบ่ครับ
โดยคันเป็นวัดแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ดำเนินเอกสารหรือธุรการเนี่ยต้องมีเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส
กำกับอยู่แล้วหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
กรรมการอีกคือสามในหกเปิดหกคน
แสดงว่าบ่ท่านที่แล้วผมมาสิเปิดเปิดบัญชีบุญให้คนทำบุญมือวันที่แปด
อ่าเป็นพร้อมเพย์ได้ตอนนี้
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นพร้อมเพย์ได้แต่เพียงแต่ว่า
ครับ ครับ ยังบ่ท่านได้ใบ
สำหรับ สำหรับผู้ที่อยากจะลดหย่อนอันนั้นต้องรอสัปดาห์หน้า
อ๋อยังยัง ครับครับผม
ถ้าจะทำบุญตามปกตินี้ได้เลยเป็นบัญชีวัดได้เลย
ครับผม นี่ครับวันที่แปดผมสิปิดฤดูกาลนะครับปีนี้บ่ได้จัดอ่าบ่ได้จัดงานผับปลาไซก็คือเฮาเฮามันกิจกรรมภารกิจผมมันหลายครับมันมันมันลัดโตผมยันผมจัดการบ่ได้ นะครับก็เลยสิบ่ได้จัดงานผับปลาแต่ก็สิเปิดบัญชีบุญให้พี่น้องได้ได้สะสมบุญนะครับเพื่อที่สิมาสร้างนี่แหละครับสร้างพระอุโบสถสมปรารถนาวัดสว่างมงคลนะครับเฮาได้มาจัดตั้งวัดน้ำกันก็คือซื้อที่ดินถวายวัดสร้างวัดสำเร็จแล้วบัดนี้เฮามาสร้างโบสถ์น้ำกันกับบอยศิริชัยกับหมอลำใจเกินร้อยพระมหาเป็นเจ้าอาวาสเพิ่นก็สิเป็นประธานนำพาเฮาในการสร้างสร้างไว้ก็สร้างเพื่อศาสนาสร้างเพื่อชุมชนนะครับสร้างเพื่อแผ่นดินนะฮะแผ่นดินถ้ำแผ่นดินศาสนาพุทธของเฮานะครับบ่ได้เป็นของผู้ใดครับเป็นของพี่น้องชาวพุทธนะครับก็อยากให้พี่น้องได้มาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกัน ใบตาตั้งวัดได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนกำหนดว่าสิจัดงานฉลองในมือใดนะครับผมสิแจ้งสิเลี่ยนให้พี่น้องได้ทราบอีกอีกเทื่อนึงนะครับต้องปรึกษาหารือกันก่อนเพราะว่าก็เพิ่งได้มาตอนปลายเดือนแม่นบ่ครับ
แม่นเอ่อของวัดนี่อนุมัติตั้งแต่สิบแปดเมษายนแล้วก็เจ้าอาวาสสิบเก้าพฤษภา
อ๋อครับ ครับ
ถือว่าเป็นวัดสุดท้ายเจ้าอาวาสรูปสุดท้ายใน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชราจารย์
อ๋อหลวงหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดเฮาเพิ่นเพิ่นกะ
สุดท้ายเลยแม่น
เพิ่นกะพรรษาบ่แม่นแปดสิบกว่าแล้วบ่ครับ
เอ่อปีนี้เขาสี่แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดนะครับก็เลยเป็นเป็นวัดสุดท้ายที่ที่เป็นเป็น
แปดสิบเอ็ด
อยู่อยู่ในช่วงของของ
ที่หลวงพ่อเป็นเจ้าคณะจังหวัด
หลวงพ่อเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะครับผมสิผมสิแปะหมายเลขบัญชีอยู่ทั้งทั้งเพจเด้อพี่น้องเด้อมือนี้ล่ะนะฮะมือนี้ล่ะให้พี่น้องได้สะสมบุญแล้วครับปิดบัญชีวันวันที่วันที่แปดนี่คือสรุปยอดนะผมสิบ่ค่อย ผมสิบ่ค่อยเปิดแซ่ไว้เพราะดีถ้าถ้าบัญชีทำบุญเนี่ยผมอยากสรุปยอดให้มันชัดเจนแล้วก็ถวายวัดนะครับพอดีวันที่เก้านิมนต์พระอาจารย์เพิ่นไปสวดมนต์ให้อยู่บ้านใหม่ขอนแก่นก็สิถวายเพิ่นในมือนั้นนะครับก็จังถือโอกาสพี่น้องบอกบุญมาณโอกาสนี้แล้วก็นะครับ มีโอกาสพวกเฮาสะสมสะสมพลังไว้หลายๆเราไม่ฉลองวัดน้ำกันส่วนมือใดนั้นผมสิแจ้งให้พี่น้องเรียนให้พี่น้องทราบอีกเทื่อนึงครับ ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับนมัสการครับ
เจริญพรสาธุ